บ้านนาหนองบง ตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และอีกห้าหมู่บ้านรอบๆเหมืองแร่ทองคำภูทับฟ้า ซึ่งดำเนินกิจการมาได้หกปีแล้ว ขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเหมืองแร่ ได้รับผลกระทบกับวิถีชีวิตมากมาย เช่น น้ำ ผัก กุ้ง หอย ปู ปลา มีสารปนเปื้อนจากสารพิษ คือ สารไซยาไนด์ สารปรอท สารแคดเมียม ตะกั่ว สารหนู เป็นต้น ชาวบ้านต่างก็ได้รับความเดือดร้อนจากการทำเหมืองแร่แห่งนี้เป็นอย่างมาก ชาวบ้านจึงได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ให้มีการยกเลิกการทำเหมืองแร่แห่งนี้ เพื่อความอยู่รอดของชุมชนและลูกหลานในอนาคตสืบต่อไป
น้องคะแล้วชาวบ้านเขามาแบบประชุมนุมหรือทำอะไรกันนะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีกล่องระเบิดมาวางไว้ที่นี่ ก็เลยมีชาวบ้านมาทำซุ้มเป็นสามซุ้ม เพราะว่าจะมาเฝ้าระวังค่ะ
ว่ามีการขู่ชาวบ้านอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็เกิดการวางระเบิดมั่งอะไรมั่งแบบนี้
อ๋อเขาต้องการที่จะพังกำแพงใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เพราะว่าพังมาสองครั้งแล้ว พวกเราก็เลยช่วยกันทำเป็นครั้งที่สามก็มีหนังสือมาว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลออกมาว่าจะมาทุบค่ะ พวกเราก็เลยมาเฝ้าระวัง
แล้วใช้งบประมาณของอะไรคะของชาวบ้านหรือว่าของ
ของชาวบ้านเก็บกันค่ะ
อ๋อชาวบ้านเก็บกันเองเลยน้องคะแล้วท่อเขาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้ป้องกันรถขนสารพิษค่ะ
เพราะว่าเขาจะเอาทองออกอะไรแบบนี้คือว่าป้องกันอุบัติเหตุ คือการเกิดอุบัติเหตุตรงนี้หลายครั้งแล้วครับ
แล้วท่อที่เห็นนะคะคืออะไรเอ่ย
เมื่อก่อนท่อนี้ทำเป็นกำแพงค่ะ แต่ว่ามีตำรวจมา มา มาไถออกค่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้
น้องคะแล้วบริเวณโรงงานที่ว่าอยู่แถวไหนคะบริเวณไหน พวกเป็นผักหรือว่าเป็นข้าวอย่างนี้ยังกินได้ไหมคะ
กินได้แต่มันอันเป็นสารสารพิษสารเจือปนค่ะ เพราะว่ามันมีสารไซยาไนด์สารตะกั่วปรอท
แคดเมียม สารหนู หรือว่าสารอยู่ในข้าวนี่กะ ข้าวเอาไปต้อนแล้วว่าข้าวนี่กะอยู่ในเม็ดข้าวกะมีแล้วก็อยู่ในพืชอะหยังก็มี
อยู่ในผักผลไม้ก็มีหมดแต่ถ้าเราก็ต้องกิน ถ้าเราบ่กินเราก็บ่มีอันกิน คือสารปนเปื้อนที่อยู่ในข้าวอีกสารหนึ่ง
ต้านเถิดนะพี่น้องเราทั้งพ้องป้องแผ่นดิน ที่อยู่ที่หากินแผ่นดินนี้เป็นของเรา